นี่พ่อเฒ่ากับลูกเขยได้บาดนี่ปีนั้นน่ะนอนหน้าใส่เบ็ดวันต่อไปดำหน้าแล้วบ่เข้าบ้าน ผู้ลูกเขยนี่อารมณ์ดีเด้ ไปกลางทุ่งกลางท่านี่ล่ำโลดสมือนั่นย่างไปหาไทเบ็ดนี่ล่ะพ่อเฒ่าจักย่างน้ำก้นละเทิง ลูกเขยล่ำขึ้นแล้วบาดนี่ โอ้ยเมื่อคืนนี้ก็ฝันแปลกประหลาดตังฝันว่ายุงคาบสร้างดินความแม่ทะเล ผู้พ่อเฒ่าย่างน้ำก้นกับหัวขวนอยู่อืม โดนเติบลูกเขยล่ำขึ้นอีก โอ้ยเมื่อคืนนี้ก็ฝันแปลกประหลาดฝันว่าฟาดแม่เฒ่าจนแจ้งละหุงตา ห่วย งวกขึ้นมาบาดเห็นพ่อเฒ่าโอ้ยเว้ากะเว้าแม่เฒ่าเก้าพุ่นดอกว่า บ่ท่านพ่อเฒ่า ยิ้มเปยด้วย หามึงเอ้ยกูละว่าแม่นแม่เฒ่านี่แหม่ ไปใส่เบ็ดทำกันแล้วเมื่อนั้นก็เลย หลายมือต่อมาอีกวัน ผู้ลูกเขยก็ที่ไปใส่เบ็ดพ่อเฒ่าก็ใส่เบ็ดอีกคือเก่าละ ผู้ลูกเขยน่ะไปขุดจิกกระเดียนผู้พ่อเฒ่าก็ไปขุดจิโปมบ่นี่เปลี่ยนเงียวันออกไปอืมหอดย่ามแล้วก็ย้ายเบ็ดตะกอนเด้จังเสียบเงีย ย้ายไปย้ายไปแล้วบาดนี่ โค้งมาโค้งมาแล้วมาพอกันตัวพ่อเฒ่ากับลูกเขยบ่นี่ ห่วยว่าท่าน ผู้พ่อเฒ่าก็จังสิถามว่าจังไดลูกเขยแต่ว่าห่วยพ่อท่าน ใส่เงี้ยหยังล่ะพ่อท่านเงี้ยขี้ปม ใส่เงี้ยหยังล่ะทั้งนั้น ใส่เงี้ยขี้กระเดียนนี่แหล้วท่านลูกเขยว่า เงี้ยขี้กระเดียนได้แต่ตัวน้อยๆท่านผู้พ่อเฒ่า มันต้องระดับนี่แหมเปี่ย ขี้ปมตั้งได้ตัวใหญ่ท่านพ่อเฒ่าว่า เงี้ยขี้กระเดียนใส่ที่เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียใหญ่เนาะผิดเอ้ยท่าน ผู้ลูกเขยก็บ่ปากดอกหืม เครียดอยู่เด้ ว่าแล้วหายายเบ็ดต่อละทั้งพ่อเฒ่าทั้งลูกเขย ทั้งพ่อเฒ่าใส่เงี้ยขี้โปมบัดนี้ ยามมื้อเช้ามามายาม เบ็ดขั้นไหนก็มีตั้งแต่ขั้นหลอนๆห่วย มันคือบ่หมานแท้ถามบักทิดกันนะท่าน มันสิได้บ่นอเงี้ยขี้ไก่เดียนมันว่าท่าน มาฮอดลูกเขยกำลังกินข้าวพอดีพ่อเฒ่าเลยฮ้องถาม เฮ็ดได้หยังกินข้าวง่ายมื้อนี่ท่าน <coughs> คนขี้โปมลูกเขยว่า บาทนี่พ่อเฒ่า หามึงเอ้ยขี้โปมกูคักคักว่าท่าน เครียดในลูกเขยแล้วบาทนี่ ยามแลงมาลูกเขยเลยมาถามบ่ใส่เบ็ดบ่พอมื้อนี่ท่าน บ่เฮ็ดว่าท่านมึงใส่บ่ท่านใส่เงี้ยหยังล่ะท่านใส่เงี้ยอีกก็เดียนคือเก่าแล้วลูกว่าท่าน จังหมานท่าน หืมว่าซั่นพ่อเฒ่ามึงเด้อซั่นสิแก้แค้นลูกเขยวันต่อไปอืม พอลูกเขยไปวิทย์บาดนี่มึงเสร็จกูคักๆว่าซั่นสิแก้แค้นลูกเขยนะ มึงกินขี้โปมกูเป็นบ่ว่าซั่น มึงใส่เมียขี้ไก่เทียนบ่ว่าซั่น กูก็สิหาแนวกำจัดขี้ไก่เทียนมึงคือกันละวะว่าซั่น หัวดีถ้ามึงนั่นบ่ว่าซั่นว่าแล้วว่าเราก็จัดการแล้วบาดนี่สิแก้แค้นลูกเขยอืม พอลูกเขยไปใส่เบ็ดพ่อเฒ่าก็ไปจอบเบิ่งอืม ลูกเขยเสียบเบ็ดแล้วแล้วบาดนี่ เอาเป็ดไปปล่อยลงทนแล้วบาดนี่อืมมื้ออื่นเช้านี่ล่ะมึงสิกินข้าวกับแจ่วบักทิดเอ้ยว่าซั่นเพิ่นว่า หัวขวนลูกเขยอยู่ คักละบักทิดมึงมื้อนี่ ยามมื้อเช้ามาบาดนี่เพิ่นก็สิไป ชมผลงานเพิ่นตัวยิ้มเป้ยเป้ยมา ย่างมาเถียงลูกเขยถามฮ้องถาม เฮ็ดซั่นแล้วยังกินง่ายซั่น ลาบเป็ดซั่นเอาหือ หามึงเอ้ยซั่น ยังบ่น้อบาดนี่เป็ดกูซั่นเหลือจักตัวบ่น้อโอ้ย หามึงเอ้ยพาเต้าพาเต้า
เออมาที่หนาเราทองนะแม่เราทองที่จะพาเราทองกลับบ้านอย่างนั้นนะเราทอง โอ้ยคำนางมามาน้องจะวันทองแก้วแกงผลแผ่น
าม
ก็จังว่าเปิดปากกังเย็นลมทางน้าใบโยม สั่งผู้ยิ่งนใจผมปล่อยแต่ลมมาล่วงล่อปล่อยแต่ลมมาล่วงล่อ โอ้มาเถอะนะวันทองนะพี่จะพาวันทองกลับบ้านอย่างนั้นนะวันทอง โอ้ย คำนางจะมามาน้องวันทองอย่าไปบนมันแม่นมวางนี่ก็ยังอีกบ่ไกลบ้านบ่ไกลบ้านบ่ไกลนี่จังแม่นมันไกลแสนอะไรตั้งเกียรผู้หำกันยิ่งบ่ถึงบ้านก็หำกันยิ่งบ่ถึงบ้าน
เอาฟ้อนมานี่ ฟ้อนเสื้อหน้าเสื้อหลังอยู่บ้านนอนแล้วบัดนี้
เออ
ฟังเลย
บ่มีกล่องมันก็จังจังแบบนี้
ทั้ง ทั้งฟ้อนทั้งท่องทั้งย่านนะ
ก้อนอย่างว่านี่แม่งกัน
ฟังนะฟังน้องฟังมีผู้ใดเห็นบอลนะเออ
เออ
วิ่งกับฟ้อนตอนนะ
ว่าแล้วเปียงเป็นหนาเอิ้นใส่รักเสนา พอดีขึ้นมาใช่ไหมหรอ
เดี๋ยวแล้ว
เอามาสาม
ว่าแล้วเอิ้นเรียกเอิ้นเอิ้นใส่รักเสนา พ่อได้ยินว่าจ๋าให้ด่วนมาสาเด้อเท้าให้ด่วนมาสาเด้อเท้า
พวกเจ้าขึ้นสวรรค์เห็นเป็ดก็บ่ ว่าเลย
หมูเจ้าเห็นเป็ดขึ้นสวรรค์ข่อยบ่
เอาไปไปไป
มึงมึงมึงผู้ใดดอกมา
<laughs>
บ่ต้องหัว
สองสาม ไป ไปกันได้พ่อใหญ่ท่าน
เอาหลวงพ่ออีสาสเป็นอีหลีสมอ
แล้วปวดหัวอยู่
มันขาดพ่อขาดแม่เฮาดอกกะว่า เอาเรียนหน่อยเร็ว
ไม่ได้บอกแล้ววันวันปีนแล้ว
ได้คือเราเลย
หยุดก่อนคัดก่อนบายเบิ่งเออบายเบิ่งแล้วดึงปัดนะ ดึงออก
นะ
เออหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เดี๋ยวพ่อสองสาม
แม่นคักเนาะ
หนึ่ง
ตีแห้งๆเอา
สองสาม
ครึ่งหากระแตกยังมันเจ็บ
เอาอีกเทียนึงกันนะ ตีอีกเทียนึงกันนะตีกันนะตีเลย
ถึงสองบาท
สองสาม
ครึ่งหากระแตกยังมันเจ็บ
โอ้ยจักละเท่าก็เห็นมันสี่ออกมาสั่น
จ้าสาว
คนใจ
เอามาที่หลอกเจ้าเอง
หยอดใส่ตาเลยหรือจังไร เอาซ่อนมาตักใส่โลด ด้ามซ่อนนะแม่
นี่เหรอ
เออเมีย
มองหัวเนาะ
บ่หัวแล้วจะหัวแม่เนาะเจ้าคนไทยเนาะ
เออเมียก็เสียน้ำตาให้ตะบัดเนาะ
อ่าฮะเนาะเสีย
เออเสียมือต้อยน้ำตาให้นะ
แต่ตาสมัย
เสียทำไมคือที่ตายก่อนนะ เออพอถ้าเปิดบึ๊บป่ะนี่ตาตีออก
เออลูก
เออว่ะลูกว่างอขึ้น เออเออง่ายๆหมุนมุม เออเดี๋ยวคัดกัน เออนั่นเฮ็ดมือรุดป่ะนี่ เออนั่นล่ะ
ไปไปเด้อ